เคลียร์เงินครับเคลียร์เงินบอสแพลวเคลียร์เงิน
แล้วก็น้องการก็เหมือนกันใช่ไหม
น้องการกี่หมื่นครับวันนี้
อันนี้นับด้วยกันนะลูก
เอ้าคนเมื่อคืนเหรอใช่คนเมื่อคืนนี้หรือเปล่า
42,000
ใช่ค่ะ เอาใครจะเบิกตังค์มาเร็วๆลูก
มาแล้วนะคะใครจะเอาตังมานะคะ
ก่อนที่ฉันจะเปลี่ยนใจนะคะ บอกอีเอ็มบอกอีเอ็มน้อยมาแน่อีเอ็มน้อยน่ะ ต้องอันนี้มันเหลี่ยมละพันเป็นบอคุณบอก อันนี้แหนบละ2,000อันนี้แหนบละพันเป็นบอมันมีแหนบละ2,000รู้นะบอกกันลูก
หลงคารมบ่สมฮ่าฮ่าฮ่า
อันนี้ 4,200
เบิร์ดแล้ววะค่ะ
ยังบอกเอ็มน้อยมาเอาแน่เอ็มน้อยน่ะ
เอ็ม150
เอ็มน้อยเอ็มน้อย
เอ็มร้อยย่างไปแล้ว กี่งานคะ
6ค่ะ เปลี่ยนมาเอาเดี๋ยวบ้าค่ะ
เอาละเนาะสิมาบ่เอายังไง
ไม่เอาก็ไม่ต้องเบิกเลย
<laughs> เปลี่ยนมาเอา
ใส่เห็นเบิร์ดมาแรงนี่เป็นยัง
วีบอล วี
แม่จิน
ไม่
แม่จินเวอร์ชันคูเตอร์มาแล้ว
22 22อย่างนี้ไหมเนี่ย นี่นนท์มาเอาเงิน
บ่สิเบิกวันที่10
เขาไปเบิกเด้อค่ะค่อยเบิกไม่มีมือเดียว
อันนี้3,000นะไปก่อน
แบบเหม็นปลาหมึกนี่มันเหม็นขึ้นเหม็นของพ่อง
พ่อลุงพ่อลุงมาเอาเงินสด เอาเงินสดบ้าง พ่อลุงอันหกงาน
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับ
มารับทรัพย์วันนี้
ครับ
รับทรัพย์เงินสด งดโอน
ครับเงินออกครับวันนี้เงินออก
ช่วงนี้งดโอน
ครับผม
ครบแล้วบ่เนี่ยครบไปนี่
ทีมงานนะครับ
เร็วๆค่ะเร็วๆค่ะ ฝนฟ้าขึ้นมันเหมือนน้องวันนี้ ล่มตีฟ้าดังมาทมทม
4,200กี่งานฮะงานคือจะหางาน
30
มันหกงานเลย 30 1 2 3 4 5เวลางานไหนบอก
ไม่
เออก็หกงานสิ
หนูนับผิด
น้องจะเอาแค่5แม่ให้ไปแค่5สิ <laughs> ลงงานจะคว้างเราล่าสุดพี่น้อง
ลงงานแล้วเท่านั้น
เรียนหางานเสี่ยวเรียนหกงานเสี่ยวหางาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เรื่องไหน
เดี๋ยว หรือว่าหนูเอาเป็นเดือนไปแล้ว
อะไรนะ
หรือว่าหนูเบิกเป็นเดือนไปแล้วหรือเปล่า
หนูเบิกวันที่หยุด เดือนที่แล้ว แล้วก็มันจะเหลืองานหนึ่งหนูไม่ได้เบิก
อ๋อวันที่3โอเคถูกต้องแหละ โอเคโอเค
แม่เอาบัญชีไหมคะ
ไม่เอาคือแม่สิโอนให้เขาเป็นล็อตไงเข้าใจบ่
อ๋อ
คือล็อตนี้ก็คือเคลียร์หมด ล็อตนี้เคลียร์หมดนะไงมือยุดมือหนึ่งเสร็จนะ
แต่ถ้าบัญชีก็ดีนะ สมัยก่อนเคยเห็นนู่นเห็นบัญชีเป็นเล่มเป็นเล่มอยู่
นี่ลุยเฮดตอนนั้นนี่ลุยเฮด
อันนั้นบัญชียังไงนะ อันนั้นบัญชียังกันนะ
อันนี้ลุยเฮดตอนนั้นเห็นลุยเฮดเพราะว่าเห็นลุยใจเป็นนั่น
เป็นมือวะ
ใจเป็นก่อนเป็นก่อนไป
สองหนุ่มมาแล้วเมื่อคืนสนุกไปไหนมา เมื่อคืนไปรอใส่ เมื่อคืนไปใส่มาเมื่อคืนน่ะ ฮะ อยู่บ้านอ๋อ เอาดีๆนะให้มันตรงกันนะ
ตรงกันฮะ
คุยกันเบิ่งเด้อนะคนตี